เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอ่ะ
โอ้โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
พ่อค้าผลไม้พร้อมครอบครัวตั้งใจขายผลไม้ในงานวันเด็กที่เขาล้าน ชนกับรถจักรยานยนต์ที่ตัดหน้าเสียชีวิต ส่วนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านถูกรถจักรยานยนต์ตัดหน้าล้มบาดเจ็บ ด้านอดีตสมาชิกสภาเทศบาล2แห่งรายงานตัวกับท้องถิ่นตราดครบก่อนรับตำแหน่งใหม่รอบ2รายงานพิเศษวันเด็กกับสิทธิเด็กออทิสติกที่สังคมต้องช่วยกันดูแลตอนที่ 2 ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com พ่อแม่พาลูกไปขายของเที่ยวงานวันเด็กรถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้าชนรถยนต์ตกร่องน้ำจมโคลนเด็กน้อยวัย2 ขวบและ9 ขวบจมโคลนชาวบ้านช่วยกันออกมาได้ขณะคนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตเมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 10 มกราคม 2558 ร้อยตำรวจโทบุญมาทาทองร้อยเวรสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ถนนสุขุมวิทช่วงบริเวณโค้งโรงงานปะป่นตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดออกตรวจสอบและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ถูกชนล้มอยู่กลางถนนเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Air Blade สีเทาดำหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่านหนู 975 ตราดและผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นอนอยู่กลางถนนอาการสาหัสชื่อนายบุญลือขันนาคอายุ 32 ปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดออกให้การช่วยเหลือ ซึ่งทางโรงพยาบาลตราดได้ประสานรถกู้ชีพของโรงพยาบาลกรุงเทพตราดร่วมด้วย ซึ่งเมื่อรถกู้ชีพเดินทางมาถึง พบว่านายบุญลือหัวใจหยุดเต้น เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันปั๊มหัวใจนานกว่า 20 นาที และนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนรถยนต์กระบะโตโยต้าสีเขียวหัวเป็ด หมายเลขทะเบียนบอยไม้จอจาน 6119 จันทบุรีตกอยู่ในร่องน้ำที่เป็นโคลน มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายใน 2 ราย และเด็กอีก 2 คน ประกอบไปด้วย นายอรุณมาลิผลอายุ 47 ปี นางละไมมาลิผล เด็กชายอนุชัยมาลิผลอายุ 9 ขวบ และ เด็กชายอนุรักษ์มาลิผลอายุ 2 ขวบ ที่ชาวบ้านช่วยกันขึ้นมาและนั่งอยู่ริมถนน โดยเด็กชายทั้งสองคนร้องไห้จ้าตลอดเวลา เจ้าหน้าที่กู้ภัยและพนักงานของบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด ได้ร่วมกันช่วยเหลือ 4 คนพ่อแม่ออกมาได้ และนำตัวนางละไมรวมถึงลูกชายทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลตราด ส่วนนายอรุณมีอาการสาหัส เคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ เจ้าหน้าที่ต้องทำการปฐมพยาบาลใช้อุปกรณ์ช่วยบล็อกที่บริเวณคอก่อน นำขึ้นจากร่องน้ำและนำขึ้นรถโรงพยาบาลกรุงเทพตราด ส่วนนายอรุณมีอาการสาหัส เคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำการปฐมพยาบาลใช้อุปกรณ์ส่วนบล็อกที่บริเวณคอก่อนนำขึ้นจากร่องน้ำ ขึ้นรถกู้ชีพไปโรงพยาบาลตราด นางละไมบอกว่าตนและนายอรุณสามีมีอาชีพขายผลไม้ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองตราด โดยในงานวันเด็ก ได้นำผลไม้ไปขายที่งานวันเด็กที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน พร้อมกันนี้ได้พาลูกชายทั้งสองคนไปเที่ยวด้วย ขณะที่รถวิ่งมาถึงที่เกิดเหตุนายบุญลือ ได้ขับรถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้า นายอรุณได้เบรกและหลบ แต่ไม่พ้นจึงชนเข้าเต็มแรง ส่วนรถยนต์ของตนเองเสียหายตกร่องน้ำและพลิกคว่ำ ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุได้ออกมาช่วยเหลือ สำหรับนายบุญลือขันนาคได้เสียชีวิตแล้วหลังแพทย์พยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดขับรถจักรยานยนต์กลับบ้าน ถูกจักรยานยนต์ตัดหน้าล้มบาดเจ็บ เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 10 มกราคม 2557 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งประสานเหตุจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตราด ให้ตรวจสอบและรับผู้บาดเจ็บ สาเหตุมาจากรถจักรยานยนต์ชนกันที่หน้าวัดวีเวกวราราม ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองตราด หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกำลังอาสาสมัคร ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นหญิง นอนอยู่ริมถนน ชื่อนางสมใจบ้านใหม่ พักอยู่ที่ตำบลท่าพลิก อำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยมีรถจักรยานยนต์ของนางสมใจ ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่ารอเรือ 431 ตราด ล้มอยู่ไม่ไกลนัก ซึ่งหลังจากการตรวจสอบแล้วไม่พบว่าอวัยวะส่วนใดของร่างกายนางสมใจผิดรูป จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายคือนางสาววรรณา โกกิรันอายุ 27 ปี ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณจมูก นางสาววรรณาบอกว่าขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าขอไข่ 884 ตราด มาจากบ้านที่ตำบลท่าพลิก เพื่อไปยังชุมชนหนองโพรง ขณะนั้นเห็นรถจักรยานยนต์ของนางสมใจในระยะไกล คาดว่าคงจะทันจึงเลี้ยวขวาเข้าซอย แต่ปรากฏว่าถูกรถจักรยานยนต์ของนางสมใจชนจนล้มไปคนละทิศคนละทาง อดีตสมาชิกสภาเทศบาล2แห่งรายงานตัวกับท้องถิ่นตราดครบ ก่อนรับตำแหน่งใหม่รอบ2หลังจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ประกาศให้อดีตสมาชิกสภาท้องถิ่นทั่วประเทศกลับเข้าไปรับตำแหน่งใหม่หลังจากหมดวาระและทางคสช.ได้แต่งตั้งข้าราชการระดับ 8 เข้าดำรงตำแหน่งโดยให้อดีตสมาชิกสภาท้องถิ่นมารายงานตัวตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 มกราคมที่ผ่านมาปรากฏว่าจังหวัดตราด มีเทศบาลตำบลท่าพลิกเนินทรายเทศบาลตำบลหาดเล็กอบต.เกาะหมาก ปรากฏว่าอดีตสมาชิกเทศบาลทั้งสองแห่งเข้ามารายงานตัวครบแล้ว นางประภัสสรสิริแสงชัยกุลท้องถิ่นจังหวัดตราดเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้มีการประกาศทำให้อดีตสมาชิกทั้งสองแห่งมารายงานตัวจนครบโดยเทศบาลท่าพลิกเนินทรายมีสมาชิก2คนไม่ขอรับตำแหน่งเนื่องจากดำรงตำแหน่งกำนันและผู้ใหญ่บ้านขณะที่หาดเล็กมี1คนที่ลาออกก่อนกำหนดจึงไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้แต่นายกเทศบาลท่าพลิกเนินทรายยังไม่เดินทางมาซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายจากนั้นจะส่งรายชื่อทั้งหมดให้กับกกต.ตราดได้ตรวจสอบคุณสมบัติหากไม่มีปัญหาก็จะให้กลับมาดำรงตำแหน่งได้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
งานตัวเนี่ยวันนี้ ผลสรุปของการดำเนินการเป็นยังไงบ้าง
ก็ตามที่มีการรับรายงานตัวนะคะตั้งแต่วันที่ 1 จริงๆแล้วเนี่ยหมดเขตวันที่ 11 เนาะ1ถึง11 นะคะ ขณะนี้ณวันที่ 9 นะคะก็มีสมาชิกสภาองค์กรท้องถิ่นเนี่ย 2 แห่งคือเทศบาลหาดเล็ก แล้วก็เทศบาลท่าพริกเนินทราย มารายงานตัวนะคะ23 คน นะคะส่วน ผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นเนี่ยก็มารายงานตัว 1 คนคือนายกอบต.บ่อพลอยนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือนายกเทศบาลท่าพริกยังไม่มารายงานตัว นะ สำหรับยอดที่มารายงานตัวนั้นเนี่ย ยังขาดอยู่ก็เนื่องจากว่าสมาชิกสภาเทศบาลหาดเล็ก 1 คนที่ไม่มารายงานตัวก็คือมีการลาออกก่อนครบวาระนะคะ ส่วนสมาชิกท่าพริกเนินทรายนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมารายงานตัวครบแหละ 12 คน แต่แจ้งความประสงค์ว่าไม่ดำรงตำแหน่ง 2 ท่าน ก็เหลือ 10 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งนะคะก็สามารถบริหารได้ค่ะตรงนี้ค่ะ
แล้วที่ขาดไปเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการสรรหาหรือแต่งตั้งอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ต้องอะค่ะเพราะตามกฎหมายเนี่ยถ้าเกินกึ่งก็สามารถบริหารต่อไป แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเมื่อเราได้รับรายงานตัวครบ นะต้องสรุปณวันที่ 11 นะคะเมื่อรับครบแล้วเนี่ยทางสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดก็จะส่งเรื่อง นำเสนอท่านผู้ว่าการจังหวัดนะคะเพื่อส่ง ข้อมูลทั้งหมดไปให้ทางสำนักงานกกต.จังหวัดเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติต่อไปนะคะ
ด้านพันตำรวจโทธินกรแก้วช้าง รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเลือกตั้งจังหวัดตราดบอกว่า ท้องถิ่นที่หมดวาระไปแล้ว 3 แห่งคือ เทศบาลท่าพริกเนินทราย เทศบาลหาดเล็ก และอบต.เกาะหมาก ซึ่งในส่วนของอบต.เกาะหมากไม่ต้อง เนื่องจากนายกอบต.ถูกใบแดงและสมาชิกเหลือ 4 คน ไม่ต้องแต่งตั้ง นอกจากนี้ในปี 2558 ท้องถิ่นอีก 3-4 แห่งจะหมดวาระและจะต้องใช้วิธีเดียวกัน
ครับตามประกาศหัวหน้าคสช.ที่ 1/2557 ที่ว่าเนี่ยในส่วนของจังหวัดตราดเนี่ย จะมีผลกับเทศบาลและอบต.ในจังหวัดตราดดังนี้นะครับ อบต.ที่ 1 เรื่องอบต.เกาะหมากซึ่ง ได้รับการเลือกตั้งไปแล้วแล้วก็มีการร้องคัดค้านการเลือกตั้ง แล้วก็มีคำสั่งของศาลอุทธรภาคเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย ในส่วนของนายก เนื่องจากถูก ศาลอุทธรภาคเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งดังนั้นก็จะไม่สามารถที่จะกลับมารายงานตัวเพื่อ เข้าสู่ตำแหน่งตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 1/57 ไม่ได้ ดังนั้นในกรณีนี้ต้องไปใช้ ประกาศคสช.ที่ 86 ก็คือให้ปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกต่อไป ในส่วนของกอหมากที่เป็นสมาชิก2 หมู่ 6 ท่าน ถูกเพิกถอนสิทธิ์ไป 2 ท่านดังนั้นส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยยังเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกเท่าที่มีอยู่ดังนั้นไม่ต้องมีการรายงานตัวไม่ต้องมีการสรรหาเพิ่ม ในส่วนของเทศบาลและอบต.ในจังหวัดตราดที่ยังไม่ได้ มีการเลือกตั้งและกำลังจะครบวาระเขาจะให้รักษาการ ในตำแหน่งต่อไปจนกว่ารัฐธรรมนูญ ปี 58 จะออก แล้วก็จะ ดูกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่า เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะ มีการเลือกตั้งใหม่ หรือประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือดำรงตำแหน่งต่อไปประการใดก็จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ58และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญปี58ต่อไปครับ
โอเคไหม
ประมาณ
แล้วรถตู้ร่วมบขส.บริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง7วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
รายงานพิเศษวันเด็กกับสิทธิเด็กออทิสติกที่สังคมต้องช่วยกันดูแลตอนที่ 2 หลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมข่าวตราดทีวีได้สัมภาษณ์นางสุรัตน์คลองตนอายุ 46 ปีอาชีพทำสวนอยู่ในบ้านสวนในที่เป็นมารดาของน้องจ๊ะเด็กพิเศษวันนี้ตราดทีวีได้สัมภาษณ์ นายนาวินวิภาตนาวินครูการศึกษาพิเศษศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดตราดเพื่อสะท้อนถึงปัญหาและสิทธิของเด็กพิเศษในหลายประเด็นโดยเฉพาะการส่งเสริมสิทธิของเด็กพิเศษ
ครับเด็กๆกลุ่มนี้นะครับโดยหน้าที่หลักของเราคือเด็กๆมาเตรียมความพร้อมเพื่อที่เข้าสู่โรงเรียนหรือสังคมในลำดับต่อไปนะครับก็มีเด็กส่วนมากที่สามารถเข้าไปเรียนร่วมในโรงเรียน ปกติได้เราเรียกว่าการเรียนร่วมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเปิดทัศนคติว่าเด็กพิการเนี่ยก็เป็นสมาชิกของเราเหมือนกันในสังคมอยากจะให้ท่านเปิดโอกาส ให้เด็กซึ่งเรียกว่าเป็นเด็กที่บกพร่องเนี่ยเข้าไปเรียนร่วมกับบุตรหลานท่านในบางกรณีได้นะฮะตรงนี้ในมุม
วันนี้เด็กพิเศษกลุ่มนี้หรือกลุ่มอื่นๆเขาได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับกลุ่มอื่นๆได้รับการดูแลที่ดีกว่ากลุ่มอื่นหรือว่าไม่เท่าเทียมกัน
การดูแลซึ่งทุกวันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับสังคมแล้วก็ พี่น้องเราพ่อแม่พี่น้องทั้งชาวตราดทุกท่านนะครับได้เปิดโอกาส ดีขึ้นเป็นลำดับครับ
รัฐบาล
รัฐบาล ก็เข้ามามีส่วนช่วยเหลือนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับเด็กทั่วๆไปแล้วก็ยังถือว่าน้อยกว่ามากครับ
การแก้รัฐธรรมนูญหรือปฏิรูปประเทศขนาดนี้คิดว่ากฎหมายตรงนี้น่าจะเข้าไปสู่รัฐธรรมนูญนะเพื่อจะ
ครับก็อยากจะให้ผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องนะครับได้
ช่วยเหลือ
พิจารณานะครับโอกาสให้กับเด็กๆเหล่านี้เพราะว่ามีผู้พิการเป็นจำนวนมากที่เมื่อเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วก็ได้สามารถนำศักยภาพที่ตัวเองมีกลับมาสู่ ประเทศกลับมาสู่สังคมเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเยอะแยะมากมายมีนะครับ
บุคลากรที่จะมาสอนเด็กพิเศษเนี่ย ตอนนี้สิทธิหรืออะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับครูที่ปกติหรือได้รับสิทธิพิเศษบ้างไหม
ครับก็ บุคลากรที่เข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะเป็นครูสอนเด็กพิเศษนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็เรียกว่ามีน้อยมากนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ลูกจ้างชั่วคราวซะมากกว่านะครับตรงนี้อยากจะให้ผู้ใหญ่ได้ตระหนักแล้วก็ให้ความมั่นคงให้ความมั่นใจกับผู้ที่จะเข้ามา มีส่วนในการช่วยสอนช่วยดูแลเด็กพิการนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะฮะ
นายนาวินยังทิ้งท้ายด้วยว่าเด็กพิเศษวันนี้ได้รับการดูแลที่ดีขึ้นแม้ไม่เท่ากับเด็กปกติแต่ก็ดีกว่าเดิมโดยเฉพาะการได้รับการดูแลจากครูผู้สอนที่เสียสละและทุ่มเทมากขึ้น
ขอเจริญพรท่านญาติโยมผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้วันเด็กแห่งชาติได้มายืนอยู่ที่ ซุ้มของชมรมพระเครื่องเมืองตราดได้นำของรางวัลมาแจกเด็กๆซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ วันนี้อาตมาเดินทางมาช้าไปหน่อยก็เลยทำให้ภาพข้างหลังมีเด็กๆมาค่อนข้างเหลือน้อยแล้วเพราะว่า มาสายไปหน่อย วันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอเชิญโยมประธานแล้วก็ทีมงานของชมรมพระเครื่องเมืองตราด วันนี้เป็นรายการที่ไม่ใช่รายการสดนะแต่ก็ เพิ่งจะถ่ายกันในวันเสาร์ วันนี้ทุกท่าน นะเรามีผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดของเราอีกหลายๆท่านทีเดียวที่ให้ความสำคัญแก่เด็ก เราอาจจะมองว่าวันนี้เด็กๆไม่มีคะแนนเสียงที่จะให้ในเรื่องของส่วนของการเลือกตั้ง เด็กไม่มีคะแนนเสียงให้กับนักการเมืองหลายคนมองว่า หลายๆกลุ่มที่ไม่ได้ให้ความสำคัญแก่เด็ก วันนี้ชมรมพระเครื่องเมืองตราดยังมองเห็นประโยชน์กับเด็กๆแล้วก็นำสิ่งที่ เป็นของเล็กๆน้อยๆนะก็จะเป็นจริงๆเมื่อเช้ายังมีของเยอะกว่านี้ นะมีตอนนี้ก็เยอะตอนนี้จริงๆเมื่อเช้าของเยอะกว่านี้มากเลยทีเดียวนะมีสมุดมีปากกาดินสอมียางลบมีกระดาษจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นการเตือนใจเด็กๆได้หมดเลยว่า ยางลบ ลบคำผิดได้แต่ลบความผิดที่ทำไม่ได้ นะไม้บรรทัดไว้ขีดเส้นให้ตรงได้แต่เส้นตรงที่จะเป็นการเดินทางชีวิตจำเป็นจะต้อง ใช้การเดินทาง ใช้พฤติกรรมของตัวเองไม้บรรทัดขีดได้แค่เส้นตรงจากไม้บรรทัด แต่พฤติกรรมของตัวเองจะสามารถขีดโชคชะตาชีวิตตัวเองได้ นะแล้วก็สีต่างๆนะที่ชมรมพระเครื่องเมืองตราดนำมาเมื่อเช้ามีเยอะกว่านี้เยอะแยะเลยทีเดียว นะก็บอกกับเด็กๆว่าเด็กเป็นเหมือนผ้าขาวที่ พร้อมที่จะ ให้ผู้ใหญ่เติมแต้มสีลงไปในชีวิตของเด็กๆได้เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ เรามองเห็นเด็กๆอยู่หลายๆคนทีเดียว เดี๋ยวขอเชิญเด็กๆคนนี้หน่อยมานี่หน่อยแล้ว มาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับออกรายการ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ ชื่อจริง ชื่อจริง เด็กชายปิยศักดิ์ประสิทธินาวาครับโรงเรียนอนุบาลตราดครับ
โรงเรียนอนุบาลตราด วันนี้ทุกท่านเป็นวันของเด็ก นะเป็นวันของเด็กซึ่งเราเชื่อว่าเด็กๆเหล่านี้วันนี้เขายังเป็นอนาคต ของประเทศแต่ในอนาคตเขาจะเป็นปัจจุบันของประเทศ ถ้าเด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่เส้นในวันนี้ นะเราอาจจะมองเห็นเขาตัวเล็กมองเห็นเป็นเด็ก แต่ความเป็นเด็กมีสิ่งหนึ่งซ่อนอยู่ก็คือถ้าหากว่าเด็กมีความรับผิดชอบเด็กมีคุณธรรมสูงเด็กมีความเห็นแก่ตัวน้อยเด็ก มีความเป็นผู้ใหญ่คือมีคุณธรรมของความเป็นผู้ใหญ่แม้จะตัวเล็กๆด้วยความเป็นเด็กก็จริงแต่ก็เล็กแค่ตัวแต่จิตใจยังเป็นผู้ใหญ่ได้ดังนั้นที่อาตมากล่าวอยู่เสมอว่าเด็กวันนี้ต้องรีบเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้หมายความว่า เด็กวันนี้ ต้องรีบมีคุณธรรมให้สูงเด็กวันนี้ต้องมีความรับผิดชอบให้มาก นะแล้วเด็กตัวเล็กจะกลายเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงคือกลายเป็นผู้ใหญ่ได้ แต่ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ตัวโตก็จริงแต่ผู้ใหญ่ไม่มีคุณธรรมของความเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้เราเรียกว่าอนุบาลหัวงอกก็คือมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวของคนที่เป็นคนแก่ ฉะนั้นวันนี้ทุกท่าน เวลาของรายการเรามีไม่มากเพียงแค่5นาทีก็ขออนุโมทนากับทางชมรมพระเครื่องเมืองตราดทุกๆท่าน นะทางท่านประธานทางทีมงานนะที่ทำให้ตอนนี้เรียกว่ากระแสพระเครื่อง fever ของจังหวัดตราดโด่งดังไปทั่ว นะเราจะบอกว่าทั่วโลกก็ได้มั้งเพราะว่า แม้แต่ฝรั่งมังค่าก็ยังให้ความสำคัญกับวัตถุชิ้นเล็กๆที่มีคุณค่าทางความทรงจำมีคุณค่าทางในส่วนของ เรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และมีศักดิ์ศรีของความเป็นสงฆ์ของความเป็นพระ วันนี้ก็ขออนุโมทนา กับทุกๆภาคส่วนที่มาร่วมกันให้กำลังใจกับเด็กๆซึ่งเขาจะต้องเป็นอนาคตของประเทศ วันนี้ก็จึงขอเจริญพรทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้นะขอให้เด็กๆทุกคนและขอให้ผู้ใหญ่ทุกคนอยากดูเด็กดีต้องทำดีให้เด็กดูที่วันนี้เราไม่มีเด็กดีให้ดูเพราะบางทีไม่มีผู้ใหญ่ที่ทำดีให้เด็กได้ดูหรือบางทีมีผู้ใหญ่ที่ทำดีให้เด็กได้ดูแต่เด็กไม่ยอมดูผู้ใหญ่ที่ดีเด็กก็จึงไม่ได้มีผู้ใหญ่ที่ดีที่ทำดีให้เด็กได้ดูแต่ก็ขอให้เด็กๆได้ดูผู้ใหญ่ที่ดีและเป็นคนดีตามผู้ใหญ่ที่ดีที่ทำดีให้เด็กได้ดูอนาคตของชาติเราจะมีความมั่นคงได้ด้วยเด็กของเราเจริญพร
หลายหน่วยงานจัดงานวันเด็กมอบของรางวัลสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กในวันเด็กแห่งชาติ บรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2558 ในพื้นที่จังหวัดตราดได้รับความสนใจจากผู้ปกครองที่พาบุตรหลานเข้าร่วมงานจำนวนมาก โดยเฉพาะงานวันเด็ก แห่งชาติประจำปี 2558 1. เริ่มที่สวนรุกขชาติตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด เทศบาลเมืองตราดจัดงานวันเด็กประจำปี 2558 ภายใต้คำขวัญของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต และค่านิยม 12 ประการ โดยมีหน่วยงานราชการสถานศึกษา ชุมชนและภาคเอกชน นำกิจกรรมสนุกสนานอาคารเครื่องดื่ม ของขวัญของรางวัลมากมายมามอบให้ ซึ่งมีผู้ปกครองนำเด็กและเยาวชนทยอยเข้ามาร่วมงานจำนวนมาก โดยนายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเริ่มด้วยการอ่านสารของนายกรัฐมนตรี และอยากให้ผู้ปกครองทุกคนรวมถึงเด็กๆ ตระหนักถึงหน้าที่ในการพัฒนาประเทศ วันนี้เป็นวันสำคัญของเด็ก และขอให้ดูแลและพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ โดยเฉพาะหน้าที่ของเด็กไทย 10 ประการ จากนั้นได้มอบเกียรติบัตรให้กับเด็กดีเด่นประจำปี 2558 จำนวน 2 คนขณะที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน ได้ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด กองทัพเรือเหล่ากาชาดจังหวัดตราด และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้น โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนจากจังหวัดเกาะกง จังหวัดโพธิสัตว์ราชอาณาจักรกัมพูชาเข้าร่วมงาน โดยงานนั้นประกอบไปด้วยกิจกรรมมากมาย คือการแสดงบนเวที การแข่งขันวาดภาพระบายสี การแสดงทางทหารเช่น การแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ การแสดงกระโดดร่ม โดยทางกองทัพเรือยังได้นำเรือหลวงตากใบมาจอดเพื่อให้เยาวชนได้เยี่ยมชม ขณะที่ฐานส่งกำลังบำรุงฐานเรือตราด ทัพเรือภาคที่ 1 บ้านธรรมชาติ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด มีการจัดงานวันเด็ก โดยเปิดให้ประชาชนนำบุตรหลานมาเที่ยวชมงาน รับสิ่งของ ร่วมเล่นกิจกรรม รวมทั้งจัดให้มีการแสดงความสามารถของเด็กๆ โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมงานนับพันคน โดยในปีนี้ทางทัพเรือภาคที่ 1 ได้นำเรือหลวงตากใบมาแสดงให้เด็กเข้าชมภายในเรือ พร้อมทั้งพาเด็กและผู้ปกครองท่องทะเลโดยใช้เวลาประมาณ 30 นาที ทั้งนี้เพื่อเป็นการมุ่งสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ให้แสดงออกในด้านที่ถูกต้อง 4. ที่ศูนย์โอท็อป องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด จัดอย่างยิ่งใหญ่เพื่อมอบให้กับเด็กๆทุกคน โดยนำเครื่องเล่นมหาสนุกบ้านลมขนาดใหญ่มาตั้งให้เด็กได้กระโดดจ้ำเล่นรางและเกมมหาสนุกมากมาย โดยมีนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงาน โดยกล่าวว่าอบจ.ตราดยินดีสนับสนุนเด็กให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพ จึงได้จัดงานวันเด็กขึ้นเป็นประจำทุกปี 5. ที่เทศบาลตำบลหนองบอน โดยนายนครเขาแก้ว นายกเทศบาลตำบลหนองบอน จัดงานวันเด็ก ที่มีการละเล่นและกิจกรรมสันทนาการรวมถึงการแสดงจากนักเรียน 4 โรงเรียน เกมชิงรางวัล และได้นำรถจักรยานจำนวน 55 คันมามอบเป็นของขวัญให้กับเด็กๆที่มาร่วมงาน พร้อมกันนี้ยังได้มอบทุนการศึกษา 39 ทุนให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ฐานะยากจน ซึ่งผู้ปกครองนำเด็กมาเข้าร่วมงานกว่า 1,500 คน และที่อำเภอเกาะกูด ที่สนามกีฬาหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูด อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราด นายบัญชาวัฒนวงศ์ นายอำเภอเกาะกูด เป็นประธานในการเปิดงาน ซึ่งภายในงานนั้นมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักและสนุกสนาน
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร